สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม ไถเข้าไป ไถเข้าไป ไถมันทั่ว กลัวแต่ไม่ได้กิน กลัวแต่กินไม่ออก เอานั่งลง ถ้าไถเสร็จแล้วก็นั่งลง ไถตัวพ่ออีก <laughs> เอาเร็วนั่งลง ไถเสร็จแล้วถ้านั่งลง นั่ง เอาไงแน่เนี่ย อ้าวไอ้ตี ตีมันเหวอยังไงไม่รู้อ้วนมาเร็วๆ มาเร็วๆ อ้วน อ้วน อ้วนมาแล้วเดี๋ยวตีออกไปละเร็วๆ เดี๋ยวก็โดนตบ มาเร็วๆ มาเร็วๆ มานี่ <laughs> อย่าขึ้น อย่าขึ้น มากินกล้วยก่อน <laughs> มากินกล้วยก่อน ไม่ต้องโมโห นั่งลง เรื่องกินเรามันเรื่องใหญ่อยู่แล้ว ใหญ่กว่าเรื่องที่เขามา เรียกว่าอะไร มาหยามเราในถิ่น ว่าตีเข้ามาตอนไหนวะอ้วน ทำไมอ้วนไม่เจอ เดี๋ยวกินเสร็จไปตากผ้าด้วยกันนะ ตีไม่แอบนอนตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก ทำไมอ้วนไม่เห็นรู้เรื่อง หรืออ้วนหลับอยู่ ตีมาตอนอ้วนหลับอยู่หรือเปล่าครับ มัวแต่หลับ ก็ไม่เห็นเขาเข้ามาตอนไหน อ่ะกินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะ ไม่ต้องไปเล่นกับตีแล้วนะ เดี๋ยวก็ป่วนพังหมด อ่ะลูกสุดท้าย แกก็กินเร็วเร็วนะอ้วน อ่ะไปป่วนกันต่อละ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปแย่งมวยคู่นี้ก่อน <laughs> โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ